แก๊ง
เฮ้ยแล้วพวกมึงจะไปไหนกันอ่ะ
ผมไปนอนแล้วลุงไงผมไปนอนแล้ว
ผมว่างมากเลยตอนเนี้ย
มันก็ยังว่างอยู่อ่ะเพราะยังไม่มีอะไรตอนเนี้ย
ใช่
ใช่ รอเปลี่ยน patch ด้วยแหละเขาบอกอีกสองวันเปลี่ยน patch อ่ะไม่รู้เขาจะทันไหมล่ะ
น่าจะได้อยู่น่าจะได้อยู่ กูเลิกลงป่าแล้วตอนเนี้ย
เลิกแล้วเหรอครับ
น่าจะ คิดว่าเดี๋ยวดูก่อน
อาติบอกผมแล้ว โฟเข้าใจแล้ว
อาติบอกมึงเหรอบอกว่าอะไร
ก็มันปั่นนะมันปั่นทำให้เราแบบ รู้สึกไม่ดีอ่ะ
ไม่กูไม่มีปัญหาแล้วแต่กูรำคาญไม่ใช่อะไร
ใช่ ครับ
โอ้ยหล่อขึ้นกว่าเดิมเลยพี่ติ๊ก เย็ดเข้โคตรเท่
ใครเพื่อนเพื่อนรู้หรือเปล่าครับพี่ติ๊กเนี่ย
ใช่ใช่ใช่เพื่อนกูเอง เขาเป็นดาราเขาเป็นดาราเขาเป็นออกปาก
แหม่เขา
ได้ไหมครับชุดนี้
ได้เลยได้เลย เหลือแต่กางเกงกางเกงกำลังสั่งทำอยู่ไม่ต้องกลัว ใส่กางเกงก็เป็นแก๊งเราเราไม่ต้องเกี่ยวที่เสื้อก็ได้มั้งกางเกงก็พอแล้ว
อ๋อได้ครับได้ นี่นี่จะไปไหนกันนะครับ
ทำงานครับ รอโคตรโคตรรอโคตรโคตร
ครับ
ว่าไงสวัสดีครับ
นี่ครับนานาอะไรนะนานาโนนิสักอย่าง
ใช่ใช่แก๊งอานาโนนิอันนั้นอะไรวะนะอะไรวะนะ เฮ้ยอะไรวะนะแป๊บนึงขึ้นดิขึ้นดิเร็วๆขึ้นดิ แจ็คเร็ว
คนขับหรือเปล่าหรือว่า ประชาชน
คนดิสาดชุดตำรวจทั้งเซตเลยข้างในอ่ะ
ใช่เหรอ
เออ
เขาไปไหนกันวะนะ
โทรเรียกตำรวจดิโทรแจ้งตำรวจดิ ใช่ตำรวจเหรอ
ใคร
เป็นตำรวจนี่คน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 ได้ไงวะ
เออต
ไม่ต้องพูด บอกให้ตำรวจตามมาที่นี่พอ เจอละเจอละกูจะได้เงินจากตรงนี้แหละแจ็คเร็ว ฮัลโหลแก๊งไหนอ่ะ
ครับ
ตำรวจครับ
เอ้าเหรอไปทำอะไรกันอ่ะ
อ๋อ
ไปจับเคสครับจับเคสครับ
ฮะ
ไล่ไล่ยาครับ
ไล่ยา
ครับ
ตำรวจประเทศกูน่าจะเหงาแหละไอสัตว์
ไม่ ไม่น่าจะมีใครให้จับแล้วน่าจะขับรถเมล์กัน โอ้โห จบการโปรเจกต์รองเท้าบิน
ไม่หรอกที่ผม ขี้เกียจเล่นไอเกม Last Oasis เพราะว่าเพราะว่าหลายคนมันชอบ แชทมันชอบปั่นให้แตกแยกอ่ะ ผมไม่ค่อยชอบไม่ค่อยโอเคอะครับ ประมาณแบบว่า เฮ้ยมึงเอาของไปอะไรประมาณเนี้ยนู่นนี่นั่นผมก็เลยแบบไอ้เหี้ยกูก็ช่วยฟาร์มเปล่าวะกูก็ช่วยกันนู่นนี่นั่นเปล่าวะ อะไรประมาณเนี้ย แชทชอบปั่นอะไรวะเนี้ยผมก็เลยแบบ เกลียดเลย
รวยเหมือนกันนะเนี่ยขับรถแสนสาม
โอ้ยแป๊บเดียวมีรถแล้วอ่ะ
รวยเหมือนกันนะเนี่ย
ซิ่งกินรถไหมล่ะครับ
โอ้โห
อะไรนะครับ
ซิ่งกินรถ
อิ่มแล้วครับอิ่มแล้ว
ซิ่งกิน
ตอนนี้ตอนนี้ผมจะบอกให้ขายยาครับขายยาอย่างเดียวแต่ว่าต้องต้องหลีกเลี่ยงตำรวจนิดนึงอ่ะ ไปเก็บยาก็ระวังโดนตำรวจจับอะครับแล้วก็หาเอายานั้นอ่ะมาทำเป็นอาวุธได้ เราต้องมีอาวุธทุกคนก่อนถ้าเราไม่มีอาวุธเราจะสู้กับคนอื่นไม่ได้ครับ
ครับ
แล้ว แล้วอาวุธนี่ใช้อะไรบ้างครับหรือว่าต้องไปดู
อาวุธตอนนี้กำลังทำง่ายครับ
โอเคครับ
เราต้องมีเวลาถ้าเราไม่มีเวลาเราทำยากมาก
พวกมีดพวกอะไรอย่างงี้ใช้อะไรบ้างครับ
อ่าไม่เยอะครับไม่เยอะไม่เยอะเราต้องทำอาวุธชิ้นเล็กก่อนครับพวกไม้กอล์ฟไม้เบสบอลนะ สู้ๆนะครับผมแล้วเจอกัน ในวันที่พวกคุณพร้อม
ไม่น่าเจอดีกว่าครับ
เดี๋ยวเราก็เจอกันมีอะไรให้ช่วยโทรมาได้เสมอแต่ว่าผมคิดเป็นตังค์นะครับ
โอ้โห
ศูนย์เก้าแปดเก้าเก้าเก้า
มี อยากอ๋อโอเคครับ
ก่อนไปขอตังค์ทำทุนสักหน่อยได้ไหมครับ
ทำทุนเหรอ
สักคนละ
เอางี้
สี่ห้าหมื่นนะ
ผมให้ตังค์
ขอตังค์หน่อยได้ไหม
ผมให้ตังค์แต่ว่าคุณต้องทำงานแลกกับแลกกันนะ
ทำอะไร
ทำอะไรครับ
แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้
ได้ครับ
ได้ครับ
ลุงแม็กครับผมหล่อยังครับ
เลขอะไร
เอา ให้ตังค์ที่เลขาผมเลย
สองห้าหนึ่ง
แหมมีเลขาเสียด้วย
อ่ะสองห้าหนึ่งเอาไปแสนหนึ่ง
แล้วอ๋อแสนนี่คือทั้งกลุ่มใช่ไหมครับ
ใช่ให้ทั้งกลุ่มครับ
แสนนึง ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณก่อนขอบคุณก่อนคุกเข่า
ขอบคุณครับ
ครับ
ครับ
ไม่ต้องขอบคุณครับผมเงินแลกงานไม่ต้องกลัวเดี๋ยวผมสั่งงานให้กระทืบแก๊งใดแก๊งหนึ่งไม่ต้องกลัวครับ
โอ้โห
โอเคครับ
สมัยหน้ากาเบอร์ลุงแม็กนะครับ
ครับ
เลือกตั้งหน้ากาเบอร์เก้านะครับผม
ได้เลยครับ
เฮ้ยไอ้หนวดเหมือนกูเจอมึงอีกคนนึงเลยอ่ะ
ไหนครับ
ตะกี้เนี่ยหน้าตาเหมือนมึงเลยเออ
ไหน
พี่น้องมึงเปล่าไอ้เหี้ยอะไรกี้เนี่ย มึงไปดูมึงไปดู
พี่น้องที่พลัดพราก แม่
นี่ไงนี่ไงเอ้ยขอขอดูหน้าคนผมแดงหน่อย คนผมแดงคนผมแดงมานี่หน่อย ผมแดงผมแดง ลงมาจากรถหน่อยลงมาจากรถหน่อยลงมาจากรถหน่อย ลงมาจากรถหน่อย ไอ้หนวดมึงดูมึงดูหน้าเขากับหน้ามึงไหนลองยืนใกล้ๆกันหน่อยครับ เนี่ยลองยืนใกล้ๆไอ้เนี่ยไอ้เนี่ย ไอ้ชิโคตรเหมือนดูดิ
เกิดอะไรขึ้นครับเกิดอะไรขึ้น
หน้าโคตรเหมือนกันนะ เอานี่เป็นแฝดกันปะครับเนี่ย
ใครครับ
ดูทรงผมสีผมแหม่ช่างใกล้เคียงกันเหลือเกิน เราอาจจะเป็นพี่น้องที่พลัดพรากกันมานาน
เกิดอะไรขึ้น
พี่น้องพี่น้องกันพี่น้องกัน
เขาเป็นพี่เขาเป็นพี่น้องนะครับ
พี่น้องกัน
หน้าเขา
กี้มึงเจอพี่มึงแล้วอ่ะ
สวัสดีครับ
พี่ชาย
ชื่ออะไรครับเนี่ยอ้าวผมต้องเรียกคุณพี่หรือว่าคุณต้องเรียกผมพี่ครับเนี่ย
ปวดหัวเลยเหี้ย
พี่น้องกันเหรอ
เขาเขา
อ่าวันนี้วันที่สิบสามใช่ไหมวันนี้สิบสาม
เขาบอกว่าพ่อผมชื่อเอสโคบาอะไรสักอย่าง
ใช่เหรอเอโคบ้านะพ่อมึงเหรอ
เอสโคบาเอสโคบาอะไรสักอย่าง
พ่อมึงขายยาเหรอแจ็คกี้
พ่อเป็นราชายาเสพติดแล้วเนี่ย
ขึ้นมา
เขาขึ้นจริงนะ
เฮ้ยไอหัวแดงแก๊งเราชื่ออะไรอ่ะ
ไม่ไอ หัวแดงชื่ออะไร
หัวแดงคือใครอ่ะ
ปีเตอร์ครับ
ปีเตอร์เหรอ
ครับผม
หัวแดงคือปีเตอร์เหรอ
ครับปีเตอร์
ครับผม
ปีเตอร์เอสโคบาเหรอครับเนี่ย หรือว่า
อันนี้เขาอันนี้เขาแก๊งเขาแก๊งแก๊งกันจริงไหมเนี่ยทำไมกูรู้สึกว่าเขายังไม่รู้ชื่อกันเองเลย
ใช่ อ๋อน่าจะเขาน่าจะใช้ใช้ตำแหน่งคุยกันหรือเปล่า ใช่ไหมเมื่อกี้เขาบอกเลคงเลขาอะไรกัน
อ๋อเลขาเขาใช้ตำแหน่งคุยกัน
เรียกบอสเรียกเลขาเรียกสมาชิกหรือเปล่า
เฮ้ยเดี๋ยวมารวมกันก่อนดิกูจำกูจำกูจำไม่ได้
โอเค
หัวหน้าจำคนไม่ได้
แล้วเพื่อนวิ่งไปนู่นแล้วครับน่ะคนนึงอ่ะ
พาพาผมไปส่งโรงพยาบาลได้ไหมครับครับ
เด้หัวหน้าเรียกอ่ะไม่เห็นเหรอเพื่อนผมส่งได้ไง
มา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 
ไม่ฟังหัวหน้ากันเลยอ่ะ
ผมไปส่ง
อ๋อนี่ธุรกิจครอบครัวเหรอเฮ้ยแจ็คกี้เขาให้ดอกไม้มึงอ่ะ
ขอบคุณนะครับ
แจ็คกี้เอาดิเอาดิลงไปเอาดิลงไปเอาดอกไม้ดิ
ขอบคุณนะ
รวมตัว
รวมตัวรวมตัว
รวมตัว
รวมตัว
พี่เป๊กแกเป็นคนอย่างนี้วะเนี่ย
รวมตัว
มาแล้วครับ
เอาหายไปไหนสองคนน่ะ
นี่นี่นี่มาแล้วมาแล้ว
ก็ดูสนๆดีนะครับ
อืม
หายไปไหนสองคน
อ่าน่าจะไปฉี่ครับนาย
ได้ได้ได้
ไอ ไอไอหัวไอนี่ชื่ออะไรวะ
เพิร์ดครับ
จริง
เพิร์ดครับเพิร์ด เพิร์ดเองครับที่เป็นเลขานาย
แล้วเมื่อกี้เขาให้ตังค์ใครมา
ให้ตังค์
เขาให้ตังค์คนไหน มึงเอามาให้กูให้หมดเลย
โอเคครับนาย นายบัตรเลขอะไรครับ
พี่แบงค์โคตรฮาเลยอะ
นายบัตรเลขอะไรครับ
พี่พี่ติ๊กพี่ติ๊กเลขอะไรครับ พี่ติ๊ก
ไอ้นี่ใคร
ผมทาวิทครับทาวิททาวิท
ไอ้ไอ้ไอ้แดงอะหัวแดงอะ
หัวแดง
ปีเตอร์หัวแดง
ปีเตอร์
และไอ้หัวเขียวอะ
แป๊บเดียวลืมแล้วอะ
จริง
และไอ้คนหนึ่งอะ
คนหนึ่ง
อันนี้ใครอ่ะ
แป๊บนึงพี่แม็กพี่แม็กผมขอแทรกผมขอแทรกหน่อยนะ
ครับ
พี่แม็กอ่ะพี่แม็กหัวแดงชื่อว่าอะไรนะครับ
อ่า เก่าจริง
ใช่คนปีเตอร์ปีเตอร์ปีเตอร์ ปีเตอร์
อันนี้อันนี้ใครครับ
ไอ้นี่ใคร
ชัด
ชัดชัดชัดแล้ว ชัด
อันนี้ไข่ย้อยพี่ใส่หมวกหมวกลายไข่ย้อยพี่
ชัด
มึงไม่ตอบกูสักทีวะไอไอไอหัวโค้หัวเนี่ยใคร
ไข่ย้อยครับไข่ย้อย
ใคร
ชัด ชัด
เขาเถอะไปไหนพี่
ฮัลโหลเออผมผมมีผมมีที่หนึ่งสนใจไหมล่ะ ที่นี่มีโต๊ะคาสิโน
สนใจไหมสนใจไหม
อ่ะสนใจไหม
สนใจสนใจ
ไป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 
ไปป่ะไปป่ะไปป่ะเรารวยอันนี้เรารวยทางลัดเลย
ไปไปไป
เล่นโชว์ได้ป่ะ
มามามา
เล่นเล่นโชว์ได้ป่ะครับ
แค่เล่นอย่างเดียวก็พอไม่ต้องทำงานขึ้นมาขึ้นมา
ขึ้นมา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 รถมา
บอสบอสบอสครับคันนี้ครับบอส
ตามมาตามมาตามมา
ขาขาผมหัก
เออตรงนั้นแหละ
จะเรียกหมอไปรอเลยที่นู่นไม่เป็นไรนั่นบริการดี
อ่ะครับ
หมดตัวแน่เงินแสนหนึ่งกูบอกเลย
ตีของ
ถึงขั้นลืมชื่อลูกน้องอะ พี่ติ๊กพี่ติ๊ก พี่ติ๊กพี่ติ๊กลืมชื่อลูกน้องไปแล้วอะ
หัวหน้าแก๊ง กับเขาอะไร
อะไรนะแจ็ค เนี่ยเห็นคนอารมณ์ละลายแล้วมั้งเนี่ย
ไปครับ เหลือเหลืออีกคันหนึ่ง
อยู่ข้างบนเลยครับผมอยู่ข้างบน บนนู่น
พี่ติ๊กถึงแล้วพี่ติ๊ก
อ่าอย่าลืมอย่าลืมไอ้นี่ชื่อโทรศัพท์เพื่อนด้วยนะในโทรศัพท์อ่ะเดี๋ยวจะจำชื่อกันไม่ได้ อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
เชิญเชิญครับเชิญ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 
อันนี้เป็นไอ้นี่
เมื่อวานผมมาเล่นแล้ว
เป็นไง
ให้ทาย
เสีย
หมดตูดเลยครับมีอยู่สามร้อย
อันนี้เรามีเป็นแสนมันเราต้องลงทีละน้อยก่อน ให้เจ้ามันกินเราใช่ไหมพอมันกินเราไปเยอะปุ๊บเราออินเลยแสนหนึ่งเราได้สองแสน
อ๋อ
เล่นโชว์ได้ป่ะครับ
เล่นเล่นโชว์หน่อยครับเล่นโชว์
เดี๋ยวเราให้ให้ลูกน้องผมเล่น เดี๋ยวนั่น แจ็คกี้เล่นโชว์หน่อย
ได้ได้ครับได้ เอ้ยชุดเขาเหมาะกับโต๊ะนี่มากเลยนะผมว่า
อืม
เข้ากับพื้นที่สุด
เฮ้ยพวกมึงอย่าเดินแซงดิให้กูเดินนำแบบแบบเขาอะแล้วเขาให้เขาเดิน
โอเคครับโอเคโอเค
ๆหมอขึ้นไปรอเลยครับ
นะครับ
หมอขึ้นไปรอเลยครับผมหมอแต่งตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย
นึกว่านักโทษ ถ้าเราออินวันนี้เราจะรวยวันนี้ครับ ใช่ไหม
คือผมเคยผมเคยล้มละลายจากโต๊ะนี้มาแล้วนะครั้งหนึ่งแต่ว่าผมก็ฟื้นจากโต๊ะนี้แหละ
อืมไม่อยากจะคุยสักเท่าไหร่
ฟื้นนี่คืออยู่โรงพยาบาลใช่ไหมครับ
ไม่ไม่ใช่ครับผม
ไม่ได้เป็นลมนะ
คือวิธีการเล่นอะมันมีทริคง่ายๆ มันอยู่ที่ว่าเราจะใจหรือไม่ใจแค่นั้นเอง
เอางี้เอาไพ่กับผมเอาไพ่ผมกับไพ่คุณอะวัดกัน แล้วก็ไม่เอาไพ่เจ้า วัดเลยเอามาแสนหนึ่ง ถ้าผมแพ้ผมทำให้ผมทำอะไรก็ได้ แต่ว่าถ้าผมชนะผมขอเป็นสองแสน
อ่าน่าเล่นนะครับ
อืม
ไอ้สัตว์เอ้ยกูเจอดอกนี้ไปเครียดเลย
ลุงผมไม่เคยอ่อนแออยู่แล้วเขาเอาอยู่แล้วครับ
เอาเชี่ยอะไรแจ็คไอ้สัตว์
ใช่ไหมครับลุง
แจ็คไม่อยากพูดเยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอกดเงิน
กล้าเปล่า
ไม่ต้องกดก็ได้น่าจะมากินอยู่
ฮะ
กล้าเปล่า
เอากันเลยเหรอ
เออ ไม่เอาไม่วัดไพ่เจ้า วัดไพ่กันสองคนเลย
คุณหมอมาหน่อยครับ รักษาขาเขาหน่อย
เอางี้สามหมื่นดีกว่า เน้นเน้นเบาๆไปก่อน
ไม่เอา
เรา
สามหมื่นผมไปเล่น
เราต้อง
สามหมื่นไม่เล่นกลับ
ไม่
สามหมื่นเราไม่เล่นกลับกลับกลับ
เราลงร้อยหนึ่งไง
ก็ลงร้อยหนึ่งแล้ววัดไพ่กันเลย
ใช่วัดไพ่กันไง
ก็เขารับคำท้าได้ไง
เอาเอา
เราไม่เล่นจริงเราไม่เล่นจริงด้วยนะโอ้โหบอกเขาว่าเอาครับ
อุ้ยมีตังกูมีตังไม่ถึงไอ้สัตว์ไอ้แจ็คกูให้
ห้าหมื่นไหมลุงห้าหมื่นไหมห้าหมื่นไหม
กูเหลือ นิดเดียวกูเหลือนิดเดียว
แต่ว่าถ้าเราแพ้เราก็ไม่ได้ตังค์จากเขาอยู่ดี
ได้เขาอาจจะ
ได้ใช่ไหม
เอาเอาเอาสองสี่สี่ไปเลยเฮ้ยไปบอกเขาหน่อยห้าหมื่นมาแล้วออกมาแล้วว่าไงครับผม
สองสี่
สรุปเอาไงให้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 ตัดสินใจครั้งสุดท้ายเอาไง
ว่าไงพี่เต็ก
เอาไง
ห้าหมื่นป่ะห้าหมื่นเบาๆไปก่อน
แสนหนึ่ง
เบาๆห้าหมื่นนะ
แสนหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะไอ้นี่กันนะเดี๋ยวเราจะมองหน้ากันไม่ติดนะเราเล่นเยอะอะ
แสนหนึ่ง
เพิ่งได้มาแสนหนึ่งเมื่อกี้
เพิ่งได้มาแสนหนึ่งจะเอาจะเอาหมดตัวแล้วเหรอ
อ่ะแปดหมื่นนะอ่ะแปดหมื่นนะ
แจ็คมีแค่นี้เหรอ
แปดหมื่นนะแปดหมื่นนะ
แล้วก็มีเพชรอีกสองเม็ดครับ
อ่ะงั้นเอางี้เดี๋ยวผมให้เพชรเงินห้าหมื่นกับเพชรสองเม็ดเพชรที่นี่ราคาก้อนละสองหมื่น
ไม่ใช่เพชรก้อนละสามพัน
อืมฟังราคาผิดแล้ว
เพชรอะไรครับเพชรอะไร
เพชร S เพชร S
อ๋อ
เพชร S เพชร S เอาไง
ใช่ใช่เพชรนำเข้า
เอาป่ะเพชร S
ไม่มี
อย่าเพชร S ผมมีให้ไงถ้าผมแพ้ผมให้
กับเพชร S เพชร S ขายได้สองแสน
แล้วถ้าผมแพ้ผมเสียอะไรบ้าง
เสียเงินแปดหมื่นไง
โอ้ย
เฮ้ยมึงเงียบก่อนดิผู้ใหญ่เขาคุยกันอยู่มึงเงียบก่อนผู้ใหญ่คุยกันอยู่
เอาไง
เอาไงเอาไงครับบอสเรามีที่ตัวอยู่หนึ่งแสน
มาลงโต๊ะเลยลงโต๊ะเลย
มามาสิไม่วัดไพ่เจ้านะวัดไพ่กันเองนะ
บอสบอสก็เข้าโต๊ะครับ
เดี๋ยวจดตังค์ให้ครับ
กดลงเติมพันร้อยนะครับ
นี่มีก่อนนะ
นะพี่เขาไม่ลงเจ็ดแต้มแล้วเราจะดูไงว่าว่าเขามีกี่แต้ม
ซ่อมซ่อมยังไง
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่พี่จะชื่อยังไงอ่ะพี่จะชื่ออะไร
อ่าชื่อแมคโดนัลแมคโดนัลอ่ะพี่
พี่เสื้อขาวชื่อ
เลขหนึ่งห้าศูนย์ครับ
ชื่อแมคโดนัลครับแมคโดนัล
โอเคครับโอเคครับ
พี่ต้องวัดไพ่กับเขาครับพี่ลงไปขั้นต่ำหนึ่งร้อยครับแล้วก็วัดไพ่กับเขาเลย
ไอ้เฮีย อย่าเด็ก จัวหน่อยไอ้สัตว์ขอจัวหน่อย จัว ไอ้เฮีย
ถ้าอย่างนี้ใครได้อ่ะสองแต้มก็ชนะสิ เอาสองแต้มชนะ
เอ้ยต่อแต้มชนะได้อย่างเงี้ย
เราจะเล่นกันกี่เกมครับ
เล่นกี่เกม
เกมเดียวรู้เรื่องครับ
กี่แพ้แล้ว
เอาเอายังไม่รู้เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ตากลับกัน
ไม่ได้ครับไม่ได้ โคตรเซียนเขาวัดกันตาเดียวครับพี่
ประเทศนี้เขาเล่นสองในสามนะผม
ไม่ครับเมื่อกี้เราคุยกันแล้ว เมื่อกี้เราคุยกันแล้วโคตรเซียนเขาวัดกันตาเดียว
ดูซะดู
ฟังมา
ตำรวจว่าไงตำรวจ
ตำรวจตัดสินแล้วครับว่าเล่นเราควรจะเล่นกี่ตาครับ
แป๊บนึงผมหาตังค์แป๊บนึง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เอาตังค์ก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวเอาตังค์ก่อนเอาตังค์ก่อน
เอาตังค์เอาตังค์
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตำรวจปลอม
เอาเวรกรรมตำรวจจริงหรือตำรวจปลอมเนี่ย
เอาตังค์มาเอาตังค์
ปลอม
ตำรวจปลอม โอ้โห
ได้หมอให้
โคตรสวย
เฮ้ยหมอให้
ตังค์
เขารวยจริงว่ะไอ้ที่เขาส่งคำล่ำลือ
ไอ้เสื้อขาวเนี่ยที่
แป๊บนึงไปกดตังค์ก่อน
ป่าวะ
นี่ไงไปกดตังค์
เอาตังค์
ใช่ครับ
เอาไปด้วยเอาผมไปด้วย
ผู้พันเซนเดอร์วะ
เฮ้ยพวกมึงอย่าเดินขนาบกูดิมึงลงมึงมึงเดินข้างหลังกู
โอเคครับโอเคครับ
ครับอ่า
เมื่อกี้เมื่อกี้กูว่ากูโดนแล้วไอ้เฮียสองแต้ม
แต้มเด้งด้วยเมื่อกี้นี่จั่วไปแล้ว
อ่าเราเอาตังค์เราเราเอามาเราเอามาเราเอามาเลย
อ่ะเลขอะไรครับผม
อ่าเอาตังค์ให้ลูกน้องผมเลยครับผมไม่จับเงินสดผมกลัวโควิด
เลขอะไรเลขอะไร
สองหนึ่งฮะสองห้าหนึ่งครับ
ปากดีซะด้วย
เดี๋ยวเอาเงินไปต้มก่อน
เรียบร้อย
อีกเกมไหมเอ่ยอีกเกมได้นะ
ไว้ก่อนดีกว่าเราอีกยาวไกลไว้ก่อนดีกว่า
โอเค
เขารวยจริงอ่ะ
ถือว่าให้ไปทำทุน แต่งานเงินที่ผมให้ไปหนึ่งแสนนี่คือต้องทำงานให้ผมนะผมบอกไว้ก่อนไม่ได้ให้ฟรีนะ
แสนแรกที่ให้ไปอ่ะ
นั่นอะไรครับ
เราไม่
เอาบอสอยู่ไหน
เรารอเราใจเย็นเราใจเย็นใจเย็นเราเสียเงินแค่แสนห้าตอนนี้ในคนข้างหน้า เราต้องใช้งานเขาได้ครับ ไม่ต้องกลัว ถือว่าให้ไปก่อน ผมมองว่า
วันนี้ดวงไม่ใช่ของเรา
ไอ้เฮียตะกี้ที่กูจั่วไปอันแรกเลยนะเว้ยอันแรก
เขาสอง
อันแรกกูเจ็ดแต้มไงถ้าเขาลงอันแรกอะกูได้เว้ย นี่เขาต้องเล่นกับเจ้าบ้างแล้วนะพี่ติ๊กอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ตอนนี้กับเจ้า
ไปไปยุไปยุไปยุเขาดิไปยุเขาดิ
ยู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 
ไปยุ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 เขาเล่นกับเจ้าเขารวยแน่นอน
เนี่ยไปบอกอ่ะ ว่าแบบ เอ้า
อ้าวตายหนึ่ง
เรียบร้อย เรียบ
ล่วง
เรียบร้อย
เออแล้วเพชรอ่ะ
ไปเล่นกับเจ้าไงไปเล่นกับเจ้าต่อดิได้เงินมาแล้วแสนห้าทำทุนเป็นสามแสน
แล้วเพชรอ่ะยังไม่ได้เพชรเลย
เพชรต้องไปเรเบล
ผมลองผมลองทุกวิธีแล้วไม่ว่าจะใช้วิธีโกงบอลใช้วิธี
ไม่ไม่คือ คือเรา
เสียโป้ยังไงก็แล้วแต่
เราต้องลงหนึ่งร้อยก่อนประมาณสักสามเกมครับ
ผมผมลองมาทุกสูตรแล้ว
ใช่เหรอ
แพ้ใช่ผมลองทุกสูตรแล้ว
แจ็คกี้เล่นยังไงแจ็คกี้สอนดิเนี่ยไอคนเนี้ยได้เงินจากจากเจ้ามาประมาณล้านหนึ่ง
เล่นให้ดูหนะครับ
เล่นให้ดูหน่อยครับ
ตังเสียไปหมดแล้วไง ตังเสียไปหมดแล้ว
ใช่ใช่ให้ให้ไปหมดแล้วครับ
เอออ้าวแล้วเมื่อกี้บอกได้เป็นล้านเลยไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่ก็
ไม่แต่นานมาแล้วไงนานไปแล้วไง
อ๋อ
มันสามต่อหนึ่งประมาณนั้นที่สุดนะ
เชื่อผม ออินแสนหนึ่ง
ออิน
ชีวิตเปลี่ยน
สามไม้แรกลงร้อยหนึ่งครับไม้ที่สี่
สามไม้แรกลงไม้หนึ่ง
ลงอเลย
เอออ
อ่ะอย่างงี้ดีกว่าไม้ละหมื่นดีกว่า
มานี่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 
ไม้ละหมื่นเดี๋ยวลง
ไม้ละหมื่นไม่ work ไม้ละหมื่นไม่ work
ไม่ work ไม่ work ไม้ละร้อยดีกว่า
ไอพีไม่เล่น
แล้วไม่เล่น
เล่นด้วยเล่นแต่ตัวไปละ
เขาชื่อเพิร์ดเขาชื่อเพิร์ดพี่
ยังไงครับยังไงอ่าให้หมอไปชุบคนนั้นได้ไหมครับ
เรียกหมอมาครับ
เดี๋ยวโทรเรียกให้
นั่งคุยธุรกิจก่อนครับตอนนี้เชิญเชิญเชิญ
คืองี้เงินแสนหนึ่งอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ค่าคนหน่อยพี่ติ๊กพี่ติ๊กได้ยินไหมน่าจะไม่ได้ยินเปิดหูกว้างๆหน่อยบอกพี่ติ๊กหน่อย
เอ่อ
พี่ติ๊กครับกด เอฟ ห้า ครับ
พี่ติ๊กมานั่งข้างก็ได้ครับ
ทำทำมือตัวเอฟ
ได้ยินครับได้ยินได้ยินได้ยิน
อ่า
เนี่ยเนี่ย
เชิญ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 ฮะ
เฮ้ยมึงลุกดิมึงลุกมึงห้ามนั่ง
ครับครับ
ยืนไว้
ครับครับ
อ่า
เน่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 ดูลูกน้องผม
ขอบุหรี่ตัวนึงขอบุหรี่ตัวนึงเออเออไปไปไปยืนแบบลูกน้องเขาเนี่ยไปยืนแบบนั้นอะไปยืนแบบนู้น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 ไปยืนแบบตรงนู้นเออ
เงินแสนหนึ่งผมจะให้ค่าคนหนึ่งถ้างานเสร็จให้อีกแสนหนึ่ง
ว้าว
วันไหนก็ได้หัวกิ้งก่าสีเขียวๆชื่อว่าอาตี
อ๋อ
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแบบ
เขียวมัน
นะครับ
เขียวมันคนข้างขวา
กดสูบบุหรี่ยังไงครับ
กด เอฟ สาม ครับ
เอ่อเพจดาวแล้วก็ slash e smoke ครับเดี๋ยวผมพิมพ์ให้ในทวิต
พิมพ์พิมพ์ให้ในทวิต
อ่าได้ละได้ได้ละได้ละ
โอเค
โอเคไหมงานสองแสนเก็บไอตี
โอเค เอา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 ใหม่ครับผมไม่ได้ฟัง
ตอนนี้ผมให้ไปแสนหนึ่งแล้วแต่ถ้าทำงานเสร็จผมให้อีกแสนหนึ่ง
ครับงานอะไรครับ
เก็บไอตี
ตีไหนครับ
อาตีหัวกิ้งก่าสีเขียวเดี๋ยวก็เจอเองอ่ะอยู่ในประเทศนี้แหละ
หัวกิ้งก่าสีเขียว
หัวเขียวๆเหมือนคนทางขวาสุดนะครับ
ใช่เหมือนเหมือนอย่างนั้นเลยแต่ว่าเป็นหัวแบบแหลม
มอฮอกมอฮอกมอฮอกใช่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 
โอเคครับ
น่าจะริมจิ้มริมหน่อย
ๆมา
แล้วถ้าฆ่าเสร็จแล้วทำไงครับ
สองทุ่มเป็นต้นไป
สองทุ่มเป็นต้นไป
อ๋อ
เดี๋ยวผมขอ
โอ อีใช่ป่ะครับ
ปรึกษาลูกน้องก่อน
แค่ค่าเสร็จถ่ายรูปให้ผมดูแค่นั้นพอ
ได้ถ้างั้นขอมีดขอขอมีดไว้ให้ผมได้ปะ
มีดมันให้ไม่ได้ครับในประเทศนี้มันต้องทำเอง
อ้าวแล้วผมจะไปฆ่าไงอะ
มีหลายวิธีล่อมันมาที่ปั๊มก็ได้แล้วก็ระเบิดปั๊มทิ้งก็ได้
แล้วถ้าเขามีมีมีปืนอ่ะ
เขาไม่มีปืนครับเขามีแต่อาวุธแต่ว่าเราหลอกล่อเขาไงให้เขามาปุ๊บแล้วเราก็ระเบิดเผาปั๊มปุ้ม
อ๋อ
สบายครับบอสงานนี้
ตอนนี้เขายังไม่รู้จักคุณไงครับ
แล้วก็
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ก็ต้อง
เราถ้า
ต้องวางแผนกันเองแล้วว่าจะเอาแบบไหนไปทำความรู้จักก็ได้ล่อซื้อพอมันล้มสลบปุ๊บเราก็เอามาเลย
ไปทำความรู้จักก็ได้
เฮ้ยไข่ย้อยไปไหนอะไข่ย้อยอยู่ไหน
ถุงล่างมั้งครับ
ตกตึกครับ
ไข่ย้อยอยู่ไหน
ไข่ย้อย
อยู่ล่างผมเห็นละ
เดี๋ยวเราเดี๋ยวผมไปอุ้มให้แป๊บเดี๋ยวผมไปอุ้มให้
ฝันดีครับคุณน้องฝันดีครับผมตกลงลูกน้องชื่ออะไรครับผม
ปีเตอร์ครับ
ครับ
ทีหน้าอะไรของเขาโอเคนะครับผม
เอ้ ไม่ใช่ไอ้หัวทองอะหัวทองชื่ออะไร
ชื่อเพิร์ด
ไอ้หัวทองชื่ออะไรไอ้เพิร์ดเพิร์ดแล้วก็ไอ้ไอ้ใส่แว่นชื่ออะไรอะใส่แว่นชื่ออะไร
ทาวิทครับ
ครับ
เขีย
ที่ปรับวงไมค์กว้างหนะครับ
โอเคครับเดียวเดียวครับเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวจัดการให้
ได้เลย
โอเคครับ
แจ็คกี้เรียกหมอช่วยเขาดิ
นี่ไข่ไข่ย้อยเดี๋ยวอุ้มอุ้มไปข้างล่างกันนะครับ
เอออุ้มไปข้างล่างกันนะไป
เดี๋ยวเราจะเข้าสู่ story กันแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะ แตกตั้ง ผมคิดว่าผมจะแตกตั้งเป็นกฎเป็นกฎใช้อีกกฎหนึ่งโดยที่ว่าไม่ต้องขึ้นตรงกับใครเลยขึ้นตรงเฉพาะเรารู้กันเองอ่ะเราจะสร้างขึ้นมาเหมือนมาเฟียที่เราจะทำกันตอนแรกครับตอน เอ เซ หนึ่ง แต่ว่า ผมจะให้คนปกปิดใบหน้า จะไม่ให้รู้ว่าใครเป็นใคร เอาหัวแก๊งแต่ละแก๊งมา มันจะมีความตื่นเต้นลึกลับดี ดีว่าใครเป็นใครบ้าง คนใส่หน้ากากมาเสียงเป็นยังไงหน้าตาเป็นยังไง